เรื่องนี้พี่น้องคนไทยต้องทราบนะฮะ
ครับ
มันมีเรื่องประหลาดประหลาด นะครับคือ
คืออะไรฮะ
วันที่กองทัพไทยปะทะกับกัมพูชา
ครับ
ในช่วงแรกเนี่ย มันมีโทรศัพท์จากผู้มีอำนาจในเมืองไทยเนี่ย
อืม
โทรไปสั่งให้ฐานทัพภาคสองเนี่ยห้ามปะทะ
หืม
เอานี่ ไม่ต้องเชื่อผมได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกผมก็ไม่สบายใจ แต่พอผม ย้อนหลังกลับมาเนี่ยผมถึงรู้ว่าทำไมฮุนเซนเนี่ยมันกล้าเหิมเกิมกับเราแบบนี้
อ่า
ก็แสดงว่าเรามีไส้ศึกจริงๆ
อันนี้กล้าพูดขนาดนี้เลยฮะ
อ้าวก็ผมยืนยันผมเช็คมาแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง
อย่างนี้แปลว่าฝ่ายการเมืองกับฝ่ายทหารเนี่ยอาจจะทำงานยังไม่สอดคล้องกันหรือเปล่า
ไม่ จะพูดว่าการเมืองกับทหารไม่ได้ไส้ศึกคือไส้ศึก
อ๋อ
แต่ไส้ศึกเนี่ยมันดันมีอำนาจไง
อ่า
คุณเข้าใจไหมแต่นักการเมืองทั่วไปเขาดีเขารักชาติเหมือนกับผมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ผมขอทวนนะ
ครับครับ
ตอนที่ปะทะครั้งแรกเนี่ย มีผู้มีอำนาจในประเทศไทยโทรศัพท์เข้าไปสั่งทหารทัพภาคสอง ว่าห้ามปะทะ
แล้วทหารเราทำไงฮะ
ก็อึดอัดไงแต่ตอนหลังผู้จัดการท่านไม่ฟังแล้ว เพราะท่านคิดถึงอธิปไตยเหมือนผมเนี่ย
อ๋อ ครับครับแปลว่าทหารหน้างานทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยที่มีข่าวลือว่าเขาอึดอัดเนี่ยอึดอัดจริง
จริง คือความลับไม่มีในโลกไงครับ
ครับครับครับ
มันถึงทำไมฮุนเซนเนี่ยเขามั่นอกมั่นใจ
อืมอืม
เพราะว่า เขามีทั้ง backup ข้างหลังและมีไส้ศึกในประเทศ
เขาถึงกล้า
ใช่เขาถึงกล้า
ทั้งที่ทุกอย่างเขาเป็นรองเราหมด
มันเทียบกันไม่ได้เลยไม่ติดฝุ่นนะ
แต่เขาดันกล้าเพราะมีไส้ศึก
ถูก ใช่แล้วก็มีการพล็อตละคร ให้เรื่องนี้มันจบยังไงคุณดูเนี่ยสู้ๆไปกำลังจะเขากำลังจะแย่แล้ว
ครับ
มีคนโทรศัพท์มาให้หยุดเนี่ย แล้วก็เสียเวลาไปประชุมซึ่งไปประชุมก็ไม่ได้พูดอะไร ก็แค่มาว่าหยุดแบบไม่มีเงื่อนไข
อ๋อ
หมายความว่าไงหยุดไม่มีเงื่อนไขอ่ะแล้วแถมยังให้กัมพูชากำหนดเวลาด้วยว่าต้องเป็นเที่ยงคืน นี่เข้าทางเขาหมดเลยนะ
อืม อืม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 
ผมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ศึกนอกก็มีศึกในก็มีนะฮะ ประชาชนต้องเรียนรู้แล้วทันนะครับแล้วก็ต้องไม่ยอมแล้วเพราะอันนี้มันเป็นสถานการณ์วิกฤตของประเทศแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับครับครับ
ผมทราบเรื่องนี้มานานแล้วนะครับแต่ผมก็จะดูว่าพฤติกรรมไส้ศึกพวกนี้จะเดินไปถึงไหน
แต่เรื่องนี้มันเป็นประเด็นโอ้โหมันละเอียดอ่อนมากเนี่ยพลเอกรังษีต้องชัวร์เลยนะว่ามีจริงๆนะ
ก็ผมเช็คมาแล้วนั้นผมทราบมานานแล้วผมถึงกล้ามาพูดในรายการคุณอ๊อฟไง
แล้วทำไมเขาถึงกล้าโทรไปบอกว่าเฮ้ยอย่าปะทะนะจุดประสงค์ของเขาคืออะไรรวมหัวกับกัมพูชาอย่างนี้เหรอ
ครับ ก็ผมถึงบอกไงว่ากัมพูชาเนี่ยฮุนเซนรอบนี้เขามาแบบมั่นใจ
อืม
เขาไม่สนใจทั้งนั้นแล้วเขาก็มี
อืม
จุดเป้าประสงค์คือเขาพล็อตเรื่องนี้มาเนี่ย
ครับ
สุดท้ายไปอยู่ที่เกาะกูด
อ๋ออ่ะเดี๋ยวที่บอกว่าจะเอา3ปราสาท1พื้นที่เนี่ย
ครับ
จุดประสงค์หลักคือเกาะกูด
เพราะก็ต้องการให้เส้นเขตแดนเปลี่ยน หมุดเนี่ย
อืมอืม
ที่จากทางบกเนี่ย ปลายทางเนี่ยมันอยู่ที่จันทบุรีตราด
ครับ
ถ้าหมุดมันเปลี่ยนจากตรงปราสาทตาควายปราสาทเมืองทมเนี่ยไปเนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็จะไปเปลี่ยนที่จังหวัดจันทบุรีตราด
อ๋อ
คือวันนี้เนี่ยมันชัดเจนแล้วยิ่งพี่ใหญ่อย่างสหรัฐเข้ามานะครับกัมพูชาให้สหรัฐเข้ามาใช้ฐานทัพเรือเรียม
ครับ อืม
กัมพูชาไปเซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกกับอเมริกาเนี่ยชัดเจน
อืม แล้วทำไมกัมพูชาถึงกล้าที่จะหักจากจีนขนาดนั้นนะฮะ
ผมเชื่อว่าฮุนเซนได้ ดีลที่ดีกว่าที่จีนตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องดูไส้ศึกนะครับกับคนขายชาติต่อไปก็คือว่า
ครับ
จะต้องไม่มีฐานทัพของทหารนะครับ
อืม
ที่เป็นชาติมหาอำนาจไม่ว่าชาติใดก็ช่างเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเด็ดขาด
ไอ้พูดแบบนี้แปลว่า มันมีข่าวว่าจะยอมให้เขามา
ผมไม่ทราบว่าไอ้ 19% เนี่ยที่เราได้เนี่ยมันมี option อะไรพ่วงมาห้รือเปล่า
โอ ภาษีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ
ผมไม่ก็นั่นไงฮะผมเป็นห่วงอยู่ว่ามันมีอะไรพ่วงมาหรือเปล่าเพราะเราไปดีลกับเขาไง
อ่า
เพราะนั้นอันนี้ผมฝากรัฐบาลด้วยว่าชี้แจงมาเลยครับว่า 19% เพียวๆ
อืมได้เอาอะไรไปแลกมาบ้าง
แต่ ก็คือไม่มีก็พูดมาเลยว่าไม่มี
อืม
ผมจะได้เลิกหยุดพูดเรื่องนี้
เออเออเอองั้นเดี๋ยวรอรัฐบาลชี้แจง
ถูกครับผมอยากชี้แจงฮะถ้าเกิดรัฐบาลบอก 19% เพียวๆไม่มีอย่างอื่นแถมแม่สหรัฐคือจบละเรื่องนี้ผมจะไม่พูดอีกต่อไป
อืม